มารายการพวกเนี้ยมาสัมภาษณ์วันนี้ไม่ได้อยากจะโจมตีครอบครัวเลย ไม่ได้คิดร้ายกับครอบครัว ไม่ได้อยากจะให้ครอบครัวดูแย่อะไรเลย แต่ผมแค่อยากจะมาบอกว่าผมอ่ะ อยากจะให้ครอบครัว อยู่ด้วยกัน อยากให้ครอบครัวเข้าใจกันจริงๆให้มีความสุขจริงๆ แต่ถ้าผมอยู่ต่อไปแบบเนี้ยแล้วก็ ไม่ทำอะไรเลย ให้ปัญหามันอยู่ที่ดีมกับแม่สองคนอ่ะ ผมก็คิดว่ามันคงอยู่ยาก ผมก็คิดว่าผมก็จะหนักใจไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้มาเพื่อเข้าข้างดีม เพื่อมาเลือกดีมแทนแม่ หรือว่าเลือกแม่แทนดีมอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าผมเห็นที่อะไรที่ดีมโดนอ่ะ อะไรที่ออกมาตามข่าวตามโซเชียลมีเดียมันไม่ถูกต้อง มันผิด แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงหมดเลย ผมอยากจะให้ทุกอย่างมันจบลงที่การที่เราได้อยู่กันเป็นครอบครัวอีกเหมือนเดิม การที่เราอยู่บ้านเดียวกันเหมือนเดิมเนี่ย ผมคิดไว้แบบนี้เลย แต่ว่าไปยังไงก็ต้องรอครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยปัญหามันค่อนข้างหนักมาก
แม่ได้โพสต์ไปแม่เขาได้มองว่าเสือได้เลือกข้างไปแล้วเสือรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่ดีใช่ครับ แต่ว่าคือ ผมก็ เปลี่ยนความคิดเขาแล้วก็คนที่คิดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าผม ไม่ได้อยากจะบังคับให้ใครคิดอะไรแบบไหนใช่ไหมครับ
อืม
ใครอยากคิดอะไรก็แล้วแต่เขาเลย แต่ว่าคือผมก็ยืนยันว่าผมทำแบบนี้ไม่ได้เห็นว่าแฟนดีกว่าแม่ หรือแฟนดีกว่าครอบครัวอะไรเลย แต่ผมเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ถูกต้องจริง ๆ เลยต้องทำแบบนี้ และมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือที่มีหลายคนหาว่าผมไปฟ้องแม่ไปฟ้องครอบครัว
อืม
นี่มันไม่ใช่เลยคือ
อืม
ผมไม่อยากฟ้องไม่อยากทำอะไรครอบไม่อยากทำร้ายครอบครัวอะไรแบบนั้นเลย วันที่ผมไปศาลวันนั้นน่ะ คือตามที่ผมบอกเรื่องมันแรง เรื่องมันน่ากลัวต่อชีวิตจริง ๆ ผมก็เลยไปศาลเพื่อจะ
ยื่นขอความคุ้มครองคือ
ใช่ครับใช่ใช่ครับไม่ได้ไปฟ้องอะไรเลยแบบนั้นไม่มีเจตนาทำแบบนั้นเลย
อืม เราได้คุยกับกวางไหมว่าเราจะทำยังไงให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมตามที่เราอยาก ที่เราพูดไว้
ผมก็คุยครับ คือก็คุยกันตลอดครับ คือผมไม่อยากให้อะไรออกมาทางโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้เลย เรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆ แล้วผมคิดว่าครอบครัวไหนก็มีปัญหากันได้ คิดไม่ตรงกันได้ ก็มีทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติมากใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่ครอบครัวของผมอ่ะ เป็นครอบครัวที่ อยู่ในสายตาของทุกคนแล้วทุกคนก็เห็นรายได้อะมันเป็นอะไรที่ผมอ่ะรู้สึกหนักใจมาก แล้วก็หยุดมันก็หยุดไม่ได้ครับเพราะว่าคือมันออกมาแล้ว ผมไม่ได้อยากให้มันออก ผมไม่ได้เป็นคนโพสต์มันออกมาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยคือปัญหามันไม่ควรที่จะใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าคือมันออกมาแล้วมันก็คือคนก็เห็นหมดแล้ว การที่เขา คิดไม่ตรงกับคนอื่น การที่เขาคิดไม่เหมือนคนอื่นอ่ะไม่ใช่เป็นอะไรที่มัน โหดร้ายอะไรมาก คนที่แบบคิดแบบ ไม่รู้ดิผมพูดไงเดียก็คือ
มันเป็นความคิดของเขา
ใช่การเป็นความคิดของเขาอ่ะมันก็อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ป่ะแต่ว่าคือ สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาขู่สิ่งที่เขาแบบ พูดตามโซเชียลอ่ะบางทีมันก็อาจจะแรงไปบางทีมันก็อาจจะแบบ มีผลเสียกับคนอื่นได้เยอะใช่ไหมครับแล้วผมก็คิดว่าการที่เรามีจิตแพทย์คุยด้วยมีการที่ไปรักษาทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยเป็นอะไรที่ ควรมีไม่ใช่แค่กับคุณแม่กับใครก็ได้ครับคือมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าควรเป็นเรื่องปกติในประเทศไทยนะครับคือเมืองนอกเนี่ยเขามี psychiatrist จิตแพทย์เนี่ยคือใครก็คุยได้เป็นเรื่องที่ปกติมากแต่ว่าคือผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ควรที่จะได้มีการ ยอมรับมากขึ้นในประเทศไทยครับแล้วคือถ้าเขาได้มีการรักษาในด้านนี้ผมคิดว่าก็จะดีเป็น step แรกเลย
เพราะในโพสต์ที่คุณแม่บอกว่าอยากให้เสือพาไป
ครับ
เขาบอกว่าถ้าอยากเสืออยากให้แม่พบจิตเวชแม่ก็จะไปพร้อมอยากให้เสือพาไปเสือโอเคไหม
ผมโอเคผมอยากให้เขาไปครับแต่ว่าคือ ที่เคยคุยกันน่ะเขาไม่อยากไปเพราะเขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่
กลัวคนจะมองว่าเขาเป็นคนป่วย
ใช่ใช่อะไรประมาณเนี้ยครับเป็นอะไรที่แบบ ประมาณนี้เลยซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นการพบแพทย์เป็นอะไรที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นทำให้จิตเราดีขึ้นอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีเลยจริงๆครับ
เสือเคยถามกับแม่ไหมว่าอะไร ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้
ไม่เคยถามเลยครับใช่แต่ว่าผมก็สังเกตว่า
แต่คนจะมองว่า
มันไม่มันเป็นอะไรที่ เปลี่ยนไปมาสักพักแล้วความคิดของแม่นะครับคือ เป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วงมานานแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าคือก็ ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก ในส่วนนี้
แต่คนจะมองว่าสิ่งที่แม่ทำคือแม่เขารักเรามากเกินไปตรงนี้เสือสัมผัสรับรู้ตรงนั้นได้ไหม
ครับ ผมรู้ว่าเขารักเราและรักครอบครัวมากจริงๆ อันเนี้ยผมรู้เลยครับครับแต่ว่าคือการที่เขา ทำนู่นทำนี่ที่มันอาจจะรุนแรงเกินไปอ่ะผมก็ไม่เห็นด้วยจริงๆและคือแบบ การที่ครอบครัวเราไม่เห็นด้วย ไม่เห็นตรงกันอ่ะมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันปกติมากเราไม่ต้องเห็นด้วยเราไม่ต้องคิดตรงกันตลอดทั้งที่เราเป็นครอบครัวนะครับ แบบที่ผมคิดว่าน้องดีมไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เขาคิดไม่ตรงกันซึ่งมันก็แบบ มันควรที่จะคุยกันได้มันไม่ควรที่จะอยู่ในระดับที่เราต้องมาทะเลาะกัน มาด่ากันในโซเชียลมีเดียเลยอะไรประมาณนี้ครับผมอยากมีคนกลางมาไกล่เกลี่ยด้วยเพราะว่าถ้าแบบสมมติผมเข้าไปวันนี้เลยผมว่ามันไม่จบเพราะว่าผมก็เคยเข้าไปแล้วไปคุยหลายครั้งหลายชั่วโมงแล้วมันก็ มันก็ยากพ่อเขาก็พ่อผมว่าเขาก็หนักใจครับผมก็คุยกับเขาบ่อยอยู่แต่คือ เขาอ่ะผมก็ไม่อยากให้เขาคิดมากในเรื่องนี้เพราะเขาก็มีเรื่องของเขาเยอะเหมือนกันเรื่องที่เขาต้องเผชิญเหมือนกันผมก็ไม่อยากให้เขามาปวดหัวในเรื่องของผมด้วยกับเรื่องของดีมด้วยเหมือนกัน
เขาคนอาจจะมองว่าเราเป็นลูกที่อกตัญญู
อันเนี้ยครับผมเข้าใจว่าคนอาจจะคิดแบบนี้
อืม
ซึ่งผมอยากจะเคลียร์เลยว่าผมอ่ะไม่เคยคิดร้ายไม่เคยคิดจะทิ้งครอบครัวไม่เคยคิดจะแบบ ใช้ครอบครัวเอาครอบครัวเป็นคนใช้แบบเอาตังอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่เลยคือผมเห็นบุญคุณที่พ่อกับแม่ทำมาเพื่อผมกับน้องๆตลอดส่งผมไปนู่นไปนี่ไปเรียนไปทำงานอะไรแบบเนี้ยคือเขาก็ช่วยมาตลอดใช่ไหมครับ แต่คือ ที่ผมอยากจะพูดคือเรื่องประเด็นเนี้ยคือที่เราเห็นไม่ตรงกันอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ผมอยากจะมาพูดจริงๆเพราะมันเป็นอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยจริงๆแบบมากๆเลยคือผมไม่เคยคิดจะทำร้ายครอบครัวเลยไม่คิดจะเป็นคนที่อกตัญญูกับครอบครัวเลย
ย้อนกลับไปเสือคิดว่าอะไรมันคือจุดที่มันทำให้ครอบครัวเรา
มาถึงจุดนี้
แตกหักขนาดนี้ได้
มันจุดไหนเหรอครับมันก็พูดยากนะเพราะว่า ครอบครัวเรามันมีปัญหามาตั้งนานแล้วแล้วคือมันเป็น ปัญหาที่ซับซ้อนกันอ่ะซ้อนๆกันเรื่อยๆมันก็ทำให้ทุกคนช้ำกันมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยก็ได้หรือว่าแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรแต่ว่าคือ ประวัติของครอบครัวเราอ่ะที่ทุกคนเห็นอ่ะมันก็มีปัญหากันมาเยอะแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงแต่ว่าความเจ็บความจำที่ได้มีมาตลอดอ่ะมันก็อาจจะเชื่อมโยงกันได้มันก็อาจจะทำให้ เรา แตกแยกกันนิดหน่อย
ถ้าต้องเจอแม่
ครับ
พร้อมคุย
เสือพร้อม
วันนี้เราใจเย็นลงแล้วเราพร้อมที่จะพูดคุยกับแม่ไหม
วันนี้เหรอครับ ผมอ่ะคุยได้ครับแต่ว่าคือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะไปได้ถึงไหนจริงๆ ถ้าหมายถึงวันนี้เลยนะครับ คือมันก็ยากครับ เป็นห่วงครับผมเป็นห่วงทั้งหมดเลยครับทุกคนในครอบครัวเลยเป็นห่วงจริง
เพราะทุกวันนี้คนมองว่าเราอ่ะก็เปรียบเสมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนกันเพราะเราเป็นลูกชายคนโต
ๆใช่ ใช่คือผมอ่ะ ผมเป็น หลายคนบอกว่าผมเป็นกาวที่เชื่อมโยงครอบครัวครับคือผมก็อยากเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยผมไม่อยากให้ครอบครัวต้องแตกแยกเพราะว่าเรื่องนู่นหรือเรื่องนี้เลยแต่ว่าคือพออะไรที่มันไม่โอเคกับใจเราจริงๆอะไรที่ผมเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมจริงๆอ่ะ
อืมอืม อืม
ผมก็ต้องมาพูดใช่ไหมครับคือแบบ ผมเป็นคนที่เชื่อมโยงครอบครัวจริงๆแต่ว่าถ้าผมเห็นอะไรผิดแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะแล้วคนอื่นที่โดนที่เดือดร้อนเนี่ย โดนแบบเนี้ยมันก็ไม่โอเคครับคือผมเป็นคนที่ อยากจะปกป้องคนที่เรารักคนที่เราแคร์มากจริงๆผมอยากจะ ให้ความยุติธรรมกับทุกคนที่แบบ ที่ต้องโดนอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ครับแล้วคือผมก็อยากจะสู้ ในทางที่เราเชื่อมั่นจริงๆ ตามที่ผมบอกครับ ผมเคยโพสต์ใน story ไม่กี่วันเองครับว่าให้ fight ใน what you believe in ก็คือสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อมั่นใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกทุกคนเลยครับ น้องๆเด็กๆด้วย ช่วงนี้เด็กๆก็สู้กันเยอะอยู่ ก็อยากให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปทำสิ่งที่ถูกที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องที่สุด
แล้วสิ่งที่เสือเชื่อมันคืออะไรคะ
สิ่งที่เสือเชื่อก็คือที่ดีมถูกกล่าวหาเนี่ยมันไม่ผิดเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ เนี่ยคือสิ่งที่เสือเชื่อ
แต่เสือพอเสือพูดออกไปคนก็จะตีความไปว่าสู้สิ่งที่เสือสู้สู้กับคนที่เขาเป็นแม่เรานะ
คือ ผมอยากจะสู้ในด้านที่ออกมาทางโซเชียลมีเดียนะครับ
อ่า
ว่ามันไม่จริงเลย
มีการกล่าวหากันใช่ครับหาว่าเป็นเด็ก sideline เป็นเด็กเสี่ยอะไรเงี้ยครับไม่เป็นความจริง
ที่คนมากล่าวหาใช่ครับคือมันไม่จริงเลย อันนี้คือที่ผมอยากจะมาบอกครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่จริงเลยใช่ครับ แล้วคือครับก็ประมาณนี้ครับ
วันนี้เราได้พูดแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นมาที่คนได้ฟังในมุมอีกมุมหนึ่งที่ นะครับ
ผมรู้สึกสบายใจขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกดีมากอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนมากๆ เป็นปัญหาครอบครัว แล้วก็คือผมก็พอรู้อยู่ว่าคนอ่ะก็เข้าใจว่าผมกำลัง พูดถึงอะไรอยู่กำลังสู้เพื่ออะไรอยู่ แล้วก็อะไรพวกนี้ครับ คือมันก็หนักใจ ตอนนี้ก็หนักใจมา ประมาณเกือบครบเดือนหนึ่งได้แล้วครับ แต่ว่าคือ
อืม
เราก็ต้องเดินต่อไปให้ได้ครับ
อืม